งามๆ พี่น้องเบิ่ง สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่องนู๋เอ๋ Channel เอ๋พามากิน พี่น้องเคยกินบ่นี่ เอ๋จะเฮ็ดกินครั้งแรกเลยจ้ะ ผัดมะเขือพวงหรือผัดบักแข้ง อันนี้เอ๋จะใส่เป็นไอ้ไก่บดไก่สับเด้อจ้ะ เอ๋ไปหาซื้อหมูสับมันเบิดจ้ะพี่น้อง เบิ่งน่ากินมากพี่น้องจ้า โอ้โห สุดยอด แล้วก็ไข่เจียวจ้ะ ใส่บักพริกไปหน่อยนึง มะระ <laughs> สวยงาม แล้วก็บักแตงจ้ะ กับข้าว ข้าวสวยคือเก่า เบิ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บแหม เบิ่ง เอ๋ย้านบ่เห็นอันนี้ เอ๋ก็เลยเอามาทับข้าว พี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ย น่ากินคักพี่น้องจ๋า เบิ่ง ขอจัดระเบียบหน่อย โอเค ว้าย น่ากิน <laughs> น่ากินมาก เบิ่ง พี่น้องจ๋า ข้าวสองทัพพีนะจ๊ะพี่น้อง ข้าวแบบว่าฮ้อนๆ เลยพี่น้องจ๋า เพิ่งตักออกมาจากหม้อนึ่ง ไอ้หุงเสร็จใหม่ๆ จ้ะ นี่ไข่เจียวก็น่ากินเด้อ หอม เนี่ย หอมบักแข้ง ไข่เจียว ฮ้อนๆ เลยพี่น้องเบิ่ง ควันออกเบิ่ง เห็นไหม ควันออกห่วยๆ จ้ะ เข้ากันจริง ขาดไข่เจียวบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ต้องกินกับไข่เจียวเท่านั้น อร่อยจริง พี่น้องลองไปทำกินนะคะ ไผสิบ่มักกินบักแข้งเนาะ ว่าบักแข้งมันขมจั่งซี้ เมนูนี่บ่ขม อันผู้ใดสิเอาใส่เป็นหน่วยโดยที่บ่ตำก็ได้เด้อจ้ะ แต่ว่าเอ๋เอาไปตำ ตำพอแบบว่าบุบๆๆๆ จั่งซี้ มันจะเข้าเครื่องกว่า เบิ่ง งามๆ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ยังเหี่ยวจ้ะ แข็งเหี่ยว อร่อย อื้อหือ แป้งได้ มันก็บักแตงก็เข้ากันเด้อพี่น้อง กรอบ ใส่บักพริกก่อน เป็นคนมักกินบักแข้งอยู่แล้วพี่น้อง แฮ่งมาเฮ็ดจั่งซี้เด้อ แฮ่งเข้ากัน ใส่ไก่สับก็แซ่บคือกัน ไปเห็นเขาเจ้าเฮ็ดกิน <laughs> เบิ่ง เอจะแปลงสูตรเขาเจ้านิดนึงเด้อจ้ะ เอมักสมุนไพรเนาะ เอจะใส่เป็นตะไคร้เพิ่มเติม ใส่เป็นข่า ใส่ใบมะกรูดเพิ่ม ใส่บักพริก ช่วงนี้กินแต่ผัดๆ เด้อจ้ะ เอบ่ได้ใส่น้ำมันแบบว่า น้ำมันไอ้พวกองุ่นพวกอิหยังเด้อจ้ะ เอใส่เป็นน้ำมันรำข้าวเด้อจ้ะ เอจะกินเป็นน้ำมันรำข้าว มันจะบ่ค่อยเลี่ยนสำหรับเอนะ น้ำมันรำข้าวมันก็มีประโยชน์นำจ้ะพี่น้อง มักเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง สิไปเบิ่งในติ๊กต็อกในยูทูบเนาะว่าเขาเจ้าเฮ็ดเมนูหยังแหน่จั่งซี้แหม เห็นเขาเจ้าเฮ็ดกินแบบว่า เอ้ย ไปเฮ็ดกินตามเขาเจ้าดีกว่านะ จั่งซี้แหม อื้อหือ อันนี้สิผัดบ่เผ็ดหลาย มันใส่บักพริก ไม่ใส่เป็นพริกแห้งพริกดิบก็ได้จ้ะพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้ว เอาพริก มา ย่านทัพพีเดียวแม่นบ่ อัน พอ ข้ามไปตักเพิ่ม ซิมแล้วว่ามันแซ่บ ก็เลยสองทัพพี ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง โทรศัพท์ โอ้ย กินข้าวอยู่โทรศัพท์มานี่เซ็งคักพี่น้อง เคิกคำข้าว มันทำให้การกินบักแข้งง่ายขึ้นด้วยจ้ะ มันสิบ่มีความหืนของบักแข้งเลย พี่น้อง ลองเด้อ ใผที่กินบักแข้งบ่ได้ เอ๋ว่าจั่งใดก็กินได้ พ่อบ้านเอ๋บ่ค่อยมักกินบักแข้ง เบิ่งเมนูนี่ ลาวสิว่าจั่งใด เฮ็ดให้ลาวกินลองเบิ่งนะมันน่ะ ลาวเป็นคนที่บ่ชอบบักแข้ง เอา เปิดเฮ็ดหยัง ถ่ายคลิป ไม่หลงไปไหนเนี่ย ไม่ออกข้างบ้านเจ๊ ปิดด้วย ไข่เจียวกับแบบ เจียวเสร็จปุ๊บ เอามานั่งกินปั๊บเลยเด้อพี่น้อง ร้อนๆ แซ่บ มักกินไข่แฮง ซื้อมาแต่ละแพ็คกินได้แค่อาทิตย์เดียวพี่น้องเอ้ย เอาเบอร์ใหญ่เด้อ เบอร์ 0 อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง อย่าท้ายคลิปนี้ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน นู๋เอ๋ Channel ลองเบิ่งเมนูนี้เด้อจ้า